เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันนี้กับรอบเช้ากลับมากันที่ข่าวดีเมื่อทางสโมสรได้ปล่อยภาพของคาเซมิโร่กลับมาลงซ้อมในสนามหญ้าเบาๆได้เลยครับก่อนที่กองทัพปีศาจแดงจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมตช์ตัดสินช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับซึ่งกับรายงานเพิ่มเติมนะครับคาเซมิโร่ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าและพลาดลงสนามไปตั้งแต่เดือนตุลาคม มีลุ้นไม่น้อยเลยครับที่จะมีส่วนร่วมในเกมกับบาเยิร์นอย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับสภาพความฟิตของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ ว่าจะมีเพียงพอมากแค่ไหนครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดกับรายงานของฟลาบิซิโอโรมาโนซึ่งจากรายงานนะครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดจะมีการตัดสินอนาคตของเมสันกรีนวูดอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถกลับมาเล่นให้กับสโมสรอีกครั้งได้หรือไม่โดยทุกอย่างนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรและเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโดยตรงในส่วนของฟุตบอลสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดจะกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งนั่นเองครับยังอยู่กับรายงานของฟลาบิซิโอโรมาโนนะครับมากันที่ข่าวลือเรื่องสาม choice หลักของแมนยูไนเต็ดในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าช่วงตลาดมกราคมนี้ครับซึ่งโรมาโนก็คอนเฟิร์มเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้โดยคนแรกนะครับก็เป็นดอนเยลมาเล่นกองหน้าจากดอร์ทมุนด์คนที่สองเป็นติโมแบเนอร์กองหน้าจากอาร์เบไลซิกและคนสุดท้ายนะครับแซอูกิราซีกองหน้าตัวเก่งจากสตุตการ์ดซึ่งกับรายสุดท้ายนะครับก็น่าสนใจมากเนื่องจากว่ามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นครับและที่สำคัญฟอร์มการเล่นก็ร้อนแรงกว่าสองรายแรกแบบไกลลิบเลยนะครับด้วยการซัดไปถึง สิบหก ประตูจาก สิบเอ็ด เกมในบุนเดสลีกามากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ซึ่งจากรายงานครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังชั่งใจยื่นข้อเสนอประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวมาร์เกฮีกองหลังดาวรุ่งตัวเก่งของคริสตัลพาเลสเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้หลังจากเอริค เทนฮากไม่ค่อยไว้ใจฟอร์มการเล่นของทั้งราฟาเอลวารานและก็วิกตอร์ลินเดเลฟสองกองหลังตัวเก่าของทีมนอกจากนี้ในรายของลิซันโดรมาร์ติเนสก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ตามกำหนดการหรือไม่ด้วยมากันที่ข่าวต่อไปกับทัศนะของแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับซึ่งข่าวที่ออกมาระบุว่าหากแมนยูไนเต็ดต้องการจะกลับมามีซีซั่นที่ปกติอีกครั้งต้องมีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งโดยด่วนเลยครับเนื่องจากค่อนข้างชัดเจนว่ากุนซือรายนี้ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับกองทัพปีศาจแดงอีกแล้วหลังจากเล่นมากว่าหนึ่งในสามของซีซั่นแล้วยังไม่สามารถหาระบบที่ลงตัวให้กับทีมได้เลยครับนอกจากนี้ก็ยังใช้งบประมาณไปมากกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ตลอดสองซีซั่นแถมที่สำคัญการจัดทัพในแต่ละเกมก็ยังดูแปลกๆด้วยครับโดยแดนนี่เมอร์ฟี่ได้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางคอลัมน์ของเขากับทาง Daily Mail เอาไว้ว่า มันเป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดนะหลังจากแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปถึง สามต่อศูนย์ แต่ถ้าว่าไม่มีใครแปลกใจกับความพ่ายแพ้ในเกมนี้เลย เนื่องจากหลายคนทราบดีและรู้เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะผลงานคุมทีมของเอริค เทนฮากในซีซั่นนี้ ซึ่งผมคิดว่าหากพวกเขาต้องการจะกลับไปอยู่ในเส้นทางปกติอีกครั้ง มีแค่หนทางเดียวเท่านั้นก็คือต้องปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งกุนซือซะคุณจะเห็นอย่างที่ชัดว่าแมนยูไนเต็ดที่ลงทุนไปมากกว่า สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย ล้านปอนด์ไม่สามารถแข่งกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลได้เลย นักเตะที่พวกเขามีและที่เอริค เทนฮากซื้อเข้ามาร่วมทีมก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีความก้าวหน้าเลยจากซีซั่นก่อน สิ่งที่เราเห็นมีแต่ความถดถอยไร้ความเป็นชิ้นเป็นอัน และมีอย่างเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงกับเรื่องนี้ได้ ก็คือเอริค เทนฮากต้องรับผิดชอบแต่แน่นอนว่าการพ่ายแพ้ในสนามไม่ใช่ความผิดของเอริค เทนฮากทั้งหมด ปัญหาหลายอย่างก็ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วย นักเตะบางคนยังไม่ดีพอและก็ยังไม่ได้มอบอะไรเต็มที่ให้กับเขา แต่อย่างไรก็ตามเอริค เทนฮากก็ยังมีอิทธิพลมากที่สุดในการตามหานักเตะที่ใช่เข้ามาสู่ทีมของเขา และแน่นอนว่าการจัดนักเตะลงสนามในแต่ละเกม เขาก็มีอำนาจมากที่สุดด้วย แต่มันก็อีกนั่นแหละนะ นักเตะบางคนที่เขาเลือกลงสนามก็ขาดแรงจูงใจเช่นกัน ซึ่งทุกอย่างตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะว่าจัดการเรื่องนี้ยังไง และแท็กติกของเขาเนี่ยจะแก้ไขยังไงบ้าง กับ สาม แต้มเหนือเชลซีที่ผ่านมาแล้วก็รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของเอริค เทนฮากมันปกปิดปัญหาหลายๆอย่างภายในทีมแมนยูไนเต็ดคุณอย่าลืมนะว่าเกมที่ฟูลแลมพวกเขาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกม เอาชนะลูตันแค่ หนึ่งต่อศูนย์ ในบ้าน ส่วนเกมที่กูดิสันพาร์คเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเอเวอร์ตันบุกเข้าใส่อย่างหนักและก็มีโอกาสยิงมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง ดังนั้นกับรางวัลดังกล่าวผมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องของโชคล้วนๆในช่วงที่ผ่านมาผมคิดมาตลอดนะว่าแมนยูไนเต็ดควรจะให้เวลาเอริค เทนฮากจนจบซีซั่นนี้ แต่หากว่าพวกเขาต้องการจะไปถึงจุดที่ต้องการ และการกลับมาอยู่ในจุดโฟกัสของทีมในซีซั่นนี้ให้เร็วที่สุด มันก็ต้องมีทางเดียวแหละก็คือต้องปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งเท่านั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ซึ่งมันก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าเทนฮากน่ะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง แต่คุณก็คงเห็นและรู้สึกได้ว่างานของเขาที่แมนยูไนเต็ดมันมาเร็วไปหน่อยนะมากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของทีมเชอร์วูดซึ่งเขาได้ออกมามองว่าบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดเล่นฟุตบอลกันแบบไร้ใจครับและนี่แหละคือเหตุผลหลักที่ทำให้เปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ทั้งที่ในเกมก่อนหน้านั้นกับเชลซีเขาคิดว่าเอริค เทนฮากเรียกกำลังใจจากลูกทีมกลับคืนมาได้แล้วก็ตามโดยทีมเชอร์วูดนะครับได้ทัศนะดังกล่าวกับทางเดลี่เมลว่าผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดเคยเล่นแย่กว่านี้แต่ก็ผ่านมาได้พวกเขาพัฒนาขึ้นนะในการเจอกับเชลซีเมื่อช่วงเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องบุกใส่คู่แข่งโดยเฉพาะสามารถเล่นเกมสวนกลับได้ มันไม่มีอะไรผิดหรอกนะหากคุณจะเล่นแบบนั้น แต่เมื่อเจอกับทีมที่ตั้งใจมาตั้งรับแบบเต็มที่ คุณก็ต้องหาทางที่จะทำประตูให้ได้ พวกเขาไม่มีใครที่จะสามารถสร้างสรรค์เกมและก็สร้างโอกาสได้เลยนอกจากบรูโน่ แฟร์นันเดสเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งนี่เรากำลังพูดถึงทีมอันดับ สิบหก ของตารางคะแนนและการมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดซึ่งมีนักเตะระดับโลกและเงินที่พวกเขาลงทุนไปก็น่าจะสามารถยิงประตูคืนได้บ้างแหละ แต่พวกเขากลับแย่ลงกว่าเดิม ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมในช่วงครึ่งหลัง พวกเขาลงสู่สนามและดูเหมือนว่าจะไม่เอาอะไรอีกแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โชคร้ายสำหรับแฟนบอลที่เข้ามาดูเกมนี้อย่างแท้จริง กับควันหลงหลังเกมเปิดบ้านพ่ายบอร์นมัธยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เรามาต่อที่ทัศนะของแกรี่เนวิลกันบ้าง ดีเนวิลครับได้ออกมาพูดถึงจังหวะหนึ่งครับในช่วงครึ่งหลังที่ดิโอโกดาโลแบ็คขวาของทีมที่สอดเข้าไปซัดมุมแคบ ช่วงที่สกอร์แมนยูไนเต็ดยังตามหลังบอร์นมัธอยู่หนึ่งต่อศูนย์ซึ่งในจังหวะดังกล่าวนะครับจะเห็นว่ารัสมุสฮอยลุนสอดเข้ามารอเข้าฮอสบริเวณกลางประตู แต่ทว่าดิโอโกดาโลกลับเลือกยิงเองซะอย่างนั้นครับ แถมมีออกไปอย่างน่าผิดหวังซะด้วย และกับจังหวะนี้ครับแกรี่เนวิลก็ได้มองว่าทำไมดาโลน่ะไม่ยอมจ่ายมาที่ฮอยลุนที่ยืนว่างอยู่ โดยแกรี่เนวิลนะครับก็ได้ทัศนะถึงจังหวะนี้ผ่านทางพอดแคสต์ของเจ้าตัวว่า ผมเพิ่งจะเสร็จธุระและเพิ่งได้ดูไฮไลท์จากทาง Sky Sports ผมคิดว่าสกอร์ที่เราแพ้ศูนย์ต่อสามไม่เกินความเป็นจริงเลยแต่ผมก็ติดอยู่จังหวะหนึ่งนะที่เรายังตามหลังด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่ง ดิโกดาโลมีโอกาสผ่านบอลให้กับรัสมุสฮอยลุน และผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมจ่ายบอลให้คนที่มีโอกาสดีกว่าในจังหวะนั้น เพราะจากนั้นในจังหวะตั้งรับเขาปล่อยให้ผู้เล่นบอลหมัดเปิดเข้ามาอย่างง่ายดายจนเราเสียประตูที่สองต่อเนื่องกัน ผมไม่อยากจะไปโทษใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่เป็นความพ่ายแพ้ที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันเป็นทีมนอกจากนี้ครับกับจังหวะดังกล่าวก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์จากทางเอ็นไรอดีตยอดกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับซึ่งได้ออกมามองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่แมนยูไนเต็ดจะตีเสมอบอร์นมัธได้ในเกมดังกล่าวเลยครับโดยเอ็นไรนะครับในทัศนะดังกล่าวกับทางรายการ บี บี ซี Match of the Day ว่าในตอนที่ผมเห็นสิ่งที่ดาโลทำในตอนที่สกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งต่อศูนย์ รัสมุสฮอยลุนเพิ่งจะลงสู่สนามและเขาต้องการโอกาสแบบนี้ มันเป็นการเล่นที่ดีของดาโลกับการเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย และเขาก็มีโอกาสที่จะทำให้ทีมตีเสมอได้ แต่ผมก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากการที่ฮอยลุนไม่ได้รับความเชื่อมั่นที่เพียงพอ เขาดูจะถูกมองข้ามจากดาโลเลยนะกับจังหวะดังกล่าว ดาโลนะยิงบอลจากมุมที่แย่มากๆ เขาดูจะหงุดหงิดไม่น้อยกับสิ่งที่ตัวเองทำ แต่เขาแทบไม่ได้มองไปที่รัสมุสฮอยลุนเลย มันเป็นการยิงที่งี่เง่าสุดๆ และบอลหมัดก็ทำประตูได้ในนาทีต่อมา บางทีเมื่อกลับเข้าไปสู่ห้องแต่งตัว รัสมุสฮอยลุนควรจะไปกระชากเขาและถามตรงๆเลยว่าทำอะไรของมึงวะเนี่ย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม